ก็ผมชอบคนนี้และอยากได้เป็นแฟนให้เธอเป็นที่รักไม่ให้ใครมาแทนจับมือกันไปจนวันวิวาไม่ให้เธอไปไหนอยู่ตรงนี้ให้นานก็ผมชอบคนนี้และอยากได้เป็นแฟนให้เธอเป็นที่รักไม่ให้ใครมาแทนจับมือกันไปจนวันวิวาไม่ให้เธอไปไหนอยู่ตรงนี้ให้นาน ก็เธอน่ารักที่สุดนี่พูดจริงไม่เคยหลอกเธอทำหัวใจเราหยุดนี่เรื่องจริงนะขอบอกยังมีคนคอยโทรปลุกให้เราได้ลุกมาคอยยอก็เราแทบยิ้มไม่หยุดเวลาที่เธอมาขอกอ Oh baby girl เธอน่ารักบางทีก็น่าฟักอยากเรียกว่าที่รักให้เธอได้ยินมันอย่างชัดลองเรียกสักทีนะเราเจอกันกี่ครั้งจะเอายังไงก็ตามนั้นยังเห็นภาพเธอในความฝันเธอยังงอนกันบ่อยเรามางอแล้วนะเธอช่วยฟังกันหน่อยให้เธอได้ยินชัดชัดคำนี้ไม่มีมาบ่อยดีกันเธอที่รักเธอยังไม่ดีจะโดนต่อยโดนต่อยนอนพาเธอกล่อมนอนแค่เธอบอกว่ารักให้ฉันได้ยินก่อนนอน